กราบสบายดีพ่อแม่
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้มาพบกับช่องสาวสีบ้านสวน และน้องมิวกับน้องมวยเนาะ มื้อนี้น้องมิวกับน้องมวยและสาวสีบ้านสวน จะไปเกี่ยวข้าวเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้จะไปหาสาวสีก่อนเนาะ อึ๊บ จับกล้องก่อนนะทุกคน
มีน้ำตู้เย็นนำ
ไปหาสาวสีบ้านสวนกันเลยนะทุกคนเนาะ สาวสีบ้านสวนน่าจะอยู่ทางในเฮือนเนาะทุกคน เฮากำลังย่างเข้าไปเนาะทุกคนเนาะ ว้าว นี่ไง สาวสีบ้านสวน เรากำลังหวีผมอยู่นะทุกคนนะ
ใช้โทรศัพท์ไปคู่เอาค่ะ แม่จะบอกให้
เดี๋ยวก็จะเอาอยู่แล้วนะ แต่แล้วว่าจะเกี่ยวข้าวได้นี่ เปิดคลิปแล้วนะ เรากำลังหวีผมอยู่นะทุกคนนะ เฮาก็ นี่คนเห็นกล้องไหม เฮาอยู่ตรงนี้ เฮาจับกล้องอยู่ทุกคน เฮาเป็นคนที่จับกล้องนะทุกคน สาวสีบ้านสวน
จะไปไสนี่ จะไปไสนี่
เฮาจะไปเกี่ยวข้าวนะทุกคนนะ
เปิดคลิปกับอัน เปิดคลิปถ่ายคลิปก็เป็นอีกวะนี่
บ่ เฮาจะไปเกี่ยวข้าวแม่
เปิดคลิปถ่ายคลิปก็เป็นอีกวะ
เป็นแหละ เฮาจะไปเกี่ยวข้าวนะทุกคนเนาะ เฮาก็น่าจะเตรียมตัวเอาน้ำเย็น
เปลี่ยนกางเกงมาแป๊บนึง
เอาน้ำเย็นก็จะเปลี่ยนกางเกงสาวสี ก็จะเปลี่ยนกางเกง เฮาก็อาจจะรอนะทุกคนเนาะ ขออนุญาตจับกล้องขึ้นนิดนึงนะทุกคนเนาะ กล้องมันอาจจะสั่นหน่อยนะ เอ๊ะ จับกล้องก่อนนะ นี่ทุกคน
โดนัท
นี่โดนัทอย่างว่า เฮาก็จะลงไปเกี่ยวข้าว เฮาก็จะลงไปเกี่ยวข้าวกันนะทุกคน อาจจะเตรียมพวกอันน้ำกินนะทุกคนเนาะ น้ำเย็นนะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็เลยยืนถ่าก่อนนะ ยืนถ่าสาวสีบ้านสวน เอาวางไว้ เฮาก็จะยืนถ่าสาวสีบ้านสวนออกมาจากห้องก่อนเนาะ พอเฮาเอาน้ำมาทาเนาะ อุ้ย ขยับกล้องก่อน เอาขึ้นนิดนึง อึ๊บ นี่ไง ได้บอกว่า อาจจะขยับกล้องนิดนึงนะคะทุกคน เราก็จะเตรียมน้ำเย็นนะทุกคน เพราะว่าจะไปเกี่ยวข้าวเนาะทุกคน เอาวางไว้ของน้ำมัน
เป็นยัง
เฮาหายไปแป๊บนึงนะทุกคน เฮาถ้าสาวสีบ้านสวนเนาะมื้อใดเนาะจะออกมา เฮาถ่าเราอยู่นะทุกคนนะ เพราะว่าเราอยู่ในห้องทุกคน มัดแม่ผมนะ มัด ก็จะยืนท่าสาวสีบ้านสวนอยู่นะทุกคน ยืนท่าสาวสีบ้านสวนอยู่นะทุกคน เดี๋ยวมานะทุกคน มาแล้วทุกคน เอ้ยสาวสีบ้านสวนออกมาแล้ว กางเกงทำไมคุณน้อยจังเลย
อันนั้น มิว
อะไร กูบอก
อ่ะอันนั้นกูบ่เห็นนะ
เกี่ยวเหรอ
บ่แม่นอัน ถุงมืออะ
ถุงมือ หาถุงมือ ถุงมืออยู่ใส่บ้านอ่ะ เดี๋ยวออกไปหาอยู่นอกก่อน บางที่เจอเนาะ เจอคนบ้าทุกคน เบิ่งเบิ่งเจอคนบ้าใส่แว่น เขาก็จะไปหาถุงมือให้สาวสีก่อนเนาะทุกคน ถุงมือน่าจะบ่อยู่นอกนะ เบิ่งจากเตียงทุกคน เตียงคือ นี่คือน้ำเย็นที่เราจะเอาเมื่อกิน ตอนเกี่ยวข้าวโอ้ยถุงมืออยู่ใส่นอกบัดนี้
มือบ่เห็น
ไปจับกล่องบัดดีจังเลย เอามากางกัน เอามาตั้งก่อนนะทุกคนนะ เราสาวสีบ้านสวนอยู่นอกอุ้ยกินน้ำกัน นี่ทุกคน น้ำที่ร้อนที่สุดคือแบบ อันนี้เฮาบ่ได้ต้มนะทุกคนเนาะ คือแบบเฮาไปวางไว้หม่องแดดหม่องหันตรงนั้นนะทุกคนเนาะ นั่นไงตรงนู้นอ่ะ นั่นแหละสองอันนั้นน่ะ เห็นไหม หาไปตั้งละ แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ จะกินลองเบิ่งว่าจะอุ่นแค่ไหน คือน้ำร้อนนะทุกคนนะ ส่งช่องโอเพ่นจินกินได้เลยอ่ะ โคตรร้อนโคตรอุ่นนะทุกคนนะ เหมาะการกินยามหนาว โอ้ย สาวศรีออกมาแล้ว น้ำโคตรอุ่นระดับเทพ น้ำอุ่นจัดนี่นะ
ป้า เปิดยังยาวแท้นี่
อะไร
เปิดยังยาวแท้นี่
อ่ะ ก็เปิดคลิปไง
ฮะ
รอเจ้าไง
เปิดคลิปเลย
เปิดแล้วนี่
ฮะ
เปิดถ่าเจ้าไง
แล้วก็มา